ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีดู รูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโต ปีพ.ศ. 2517 นะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ เขาจะเรียกว่ารูปหล่อโบราณ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ กรรมการตอกฉอเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลือง รุ่นนี้นะครับกรมการขนส่งทหารบกนะครับกรมการขนส่งทหารบกขสทบ.จัดสร้างโดย พันเอกเฉลิม คำลบวงศ์นะครับ รองเจ้ากรมขนส่งทหารบกนะครับ ในขณะนั้นนะครับยศ ปีพ.ศ. 2117 นะครับ แกะแม่พิมพ์โดยช่างกรมศิลปากรนะครับ มีเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ จำนวน 10,000 องค์นะครับจะตอกโค้ดคำว่าผาง นะครับกำกับไว้ใต้ฐาน แล้วเนื้อทองเหลืองนะครับเททอง กรรมการนะครับ 2,000 องค์ตอกโค้ดฉอนะครับคือองค์นี้ครับตอกโค้ดฉอนะครับซึ่ง โค้ดผาง นะครับกรรมการจะไม่ค่อย คมชัดเท่ากับเนื้อทองเหลืองลมดำนะถ้าตอกผางเนี่ยพี่น้อง <coughs> ถ้าลมดำเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลยนะครับโค้ดจะคม นะครับโค้ดจะคมกว่าแต่ตอกฉอเนี่ยโค้ดจะไม่คมโค้ดจะแตกนะครับตัวหนังสือนี่เริ่มบานออกแล้วนะครับเพราะว่าตอกทั้งหมดเนี่ยสร้างทั้งหมดเลยเนี่ย 12,000 องค์นะครับตอกผางลมดำเนี่ย 10,000 องค์นะครับ ตอกฉอกรรมการ 2,000 องค์นะครับแล้วพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสก2วาระนะครับปลุกเสก2วาระ หลวงพ่อผางนะครับปลุกเสกเดียวนะครับปลุกเสกเดียวที่เจดีย์กู่แก้วนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตแล้วก็นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพระพุทธชินราชจังหวัด พิษณุโลกอีกวาระหนึ่งนะครับเป็นพระสองวาระนะครับสุดยอดพิธีปลุกเสกสุดยิ่งใหญ่และเข้มขลังประสบการณ์เล่าทั้งวันไม่รู้จบนะครับนี่คือรูปหล่อโบราณนะครับ ปี 2517 ตอกฉอแจกกรรมการ 2,000 องค์ในโลกนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเลยองค์นี้นะครับ กล่องเดิมนะครับหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตวงเล็บวัดดูนจังหวัดขอนแก่น 2517 นะครับ มาดูนะครับ กล่องเดิมพี่น้องดูนะครับดูเลยนะครับว่า เนี่ยครับ <coughs> น้ำทองยังกระจายองค์นี้มาแบบเดิมๆเลยน้ำทองกระจาย นะครับดูหน้าตาครับหน้าตาดูปากดูจมูกองค์นี้นี่ หน้าตานะครับติดชัดนะครับ จมูกมีเม็ดตามีปากนี่ครับมีหูนะครับ ดูน้ำทองตามซอกครับ น้ำทองตามซอก องค์นี้เจ้าของเดิมเนี่ยส่งประกวดติดรางวัลที่ 1มาด้วยนะครับ ดูครับน้ำทองตามซอก อันนี้คือหล่อโบราณนะพี่น้องหล่อโบราณ หล่อโบราณบางองค์หน้าตาติดชัด บางองค์หน้าตาไม่ติดชัด บางองค์ หูหลวงปู่ข้างหนึ่งติดข้างหนึ่งไม่ติดก็มีนี่คือการหล่อโบราณนะครับ จะไม่เหมือนพระเหรียญพระปั๊มนะครับ อันนี้หล่อโบราณ ก้นนะครับ ดูก้นจะเป็นเนี่ยครับก้นตะไบ <coughs> ตะไบละเอียดนะครับ ที่ว่าตอกฉอคือดูตรงนี้ครับฉอชิงย่อมาจากนะครับเฉลิมนะครับ คนจัดสร้าง อันนี้คือผางเนี่ยครับ ผางเนี่ยจะบานๆนะครับ จะไม่คมเหมือน ลมดำตอกผางนะครับ ตอกฉอนี่จะคมนิดนึงนะครับนี่ครับ พี่น้องจำนะครับจำโค้ดนะครับ จำโค้ดให้แม่นนะ หน้าตานะครับริ้วจีวร หน้าตาหลวงปู่นะครับนี่ สุดยอดนะครับน่าบูชามากรุ่นนี้นะ 2,000 องค์ในโลกนี้นะครับ แจกกรรมการ เขาเรียกว่ารูปหล่อโบราณตอกฉอแจกกรรมการเนื้อทองเหลืองเททอง นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องนะครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงผางก็จะมาแนะนำวิธีดูนะครับ พระหลวงปู่ผางนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่ทำไปไม่ได้หวังอะไรครับ อยากให้คนรู้จักบารมีหลวงปู่ผางนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ